เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย BENELLI ที เอ็น ที สามศูนย์สอง เอส นะฮะลูกค้านะ คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ สวยๆเลยนะครับผมนะ เจ้าตัว สามศูนย์สอง ตัวนี้นะฮะ ชุดสีนะเป็นสีดำเงานะ สวยๆเลย คาดด้วยโครงสีแดงถักนะ โครงถักเขาเรียกว่าโครงถักนะลูกค้านะ เครื่องยนต์ สามร้อยซีซีนะฮะ มีการล้มของ Benelli จากศูนย์มาให้เลยนะฮะ ท่อได้เป็นท่อเดิมออกล่างนะ คันนี้สวยๆเท่ๆเลยนะครับผมมีชิลหน้าแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าล้อเป็นล้อแม็กหน้าหลังเลย เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยนะฮะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คันนี้ขับขี่ดีครับ ลูกค้าอัตราเร่งดีมากๆเลยนะฮะ มีที่จับโทรศัพท์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ ลูกค้าเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ เสียงสองสูบสไตล์ Benelli เสียงจะประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ